สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ SkyRocket CH เหมือนเดิมนะผมก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Play Together นะผมก็ห่างหายจากการทำ YouTube ไปนานนะผมก็ตอนนี้ผมก็ เล่นเกมนี้ชอบเกมนี้ก็เลยมา cast นะครับผมคือ ถ้าผมไม่ได้ชอบเกมไหนผมก็จะไม่ได้ cast เกมนั้นเนาะถ้าติดเกมไหนก็จะ cast เกมนั้นนะครับผมตามนี้เนาะก็ช่วงนี้ผมติดเกมนี้อยู่ก็วันนี้คลิปนี้ก็จะมาสอนนะผม trick เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการตกปลาในเกมนี้นะครับผมบางคนอาจจะมาเล่นใหม่นะผม ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เนาะเป็นพื้นฐานนะผมในการตกปลานั่นเองเนาะก็ผมจะบอกว่า trick อย่างแรกนะครับผมปลาเกมนี้มีอยู่ประมาณ4ระดับเนาะถ้ามีสีทองถ้าใครเคยตกได้สีทองก็สามารถบอกได้นะผมว่ามันมีเนาะก็ตอนนี้ผมยังไม่เคยตกได้ปลาสีทองเลยเนาะระดับสีทองเนาะ ก็ปลาเกมนี้ที่ผมตกได้ก็จะมีอยู่4ระดับเนาะก็จะมี กดผิด <laughs> ก็จะมีระดับสีขาวนะผมธรรมดาเนาะระดับสีเขียวระดับสีฟ้าแล้วก็ระดับสีม่วงนะผม โอเคสีม่วงก็จะถือเป็นระดับแรแล้วเนาะเป็นหายากนั่นเองนะผม ต่อไปนะผมวิธีการเลือกเบ็ดเนาะ เลือกเบ็ดยังไงให้แบบว่าคุ้มนะครับผมแล้วเบ็ดอันไหนเหมาะสำหรับการตกปลาแบบไหนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอน ก็ตรงนี้เป็นร้านตกปลาเนาะ ก็เบ็ดจะมีอยู่4เบ็ดนะครับผม ถ้าให้ผมแนะนำให้ซื้อเนาะก็ถ้าใครอยากเป็นสายหาเงินจริงๆนะครับผม เก็บปลาทุกตัวที่ตกได้นะครับผมก็ จะแนะนำเป็นเบ็ดอันแรกเลยเนาะก็จะคุ้มนะผมเพราะว่า มันซ่อม180 บาทเองนะผมแป๊บเดียวก็ได้ทุนคืนแล้วเนาะ การตกปลานะผม ก็ดีนะผมอันนี้เอาไว้หาเงินนั่นเองนะส่วนเบ็ดต่อไปที่ผมแนะนำนะผมก็จะเป็นเบ็ด อันนี้เลยนะผม 30% นั่นเองไม่ใช่30 เพชรนะผมก็จะเพิ่มอัตราการที่เบ็ดไม่ขาดนะผม 20% แล้วก็อัตราการจับปลาหายากหรือระดับสีม่วงเพิ่มขึ้น 50% นะผมแล้วก็อาจจะการจับปลาระดับสูง 100% เพิ่มนะผมก็คือ ปลาสีฟ้าปลาสีเขียวอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้เบ็ดอันนี้นะผม เหมาะสำหรับการตกปลาใหญ่นั่นเองนะไม่เหมาะสำหรับการตกปลาเล็กเนาะเพราะว่าค่าซ่อมมันเนี่ย 1,000 นะผมคือถ้าไปตกปลาเล็กเนี่ยมันไม่คุ้มแน่ๆนะผม ก็คือตกปลาเล็กมันจะได้แบบพวก30 บาท20 บาทอะไรเงี้ยนะผม80 บาทจะไม่คุ้มเนาะก็ เบ็ดนี้ผมแนะนำให้ตกปลาใหญ่ดีกว่านะครับผม ต่อไปทริคที่ 2หรือ3วะน่าจะเป็นทริคที่2หรือ3อ่ะช่างมาเถอะนะครับผมก็เป็นทริคการดูเงาปลานั่นเองนะ ว่าเงาไหนมันคือ ปลาใหญ่ปลาเล็กหรือ ปลาขยะนั่นเองนะผม ก็ทริคนี้นะผมสามารถใช้ได้นะ ก็อันนี้เป็น เงาของ ปลาระดับไซส์ประมาณ L เนาะระดับสีฟ้าหรือเขียวนั่นเองนะอุ้ยกินเลยหรือปลาประตูนั่นเอง จะได้ไหม เบ็ดขานะผม ปลาประตูในที่นี้คือปลารีไซเคิลนะคือ มันเราจะได้ของขยะมานะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะผมปลาไซส์เมื่อกี้เลยนะ ก็จะได้ของรีไซเคิลนะครับผมก็มีโอกาสได้ ประตูรถนะครับผมที่แตกหักเนาะ ตามนี้หรือจะได้อาจจะได้หมีเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะได้ประตูรถนะครับผมไม่ก็เบ็ดขาดนั่นเองนะ แล้วก็มีโอกาสได้ ปลาไหลเนาะไอปลาดาบเงินนะผมที่มันจะคล้ายๆปลาไหลนะผมระดับสีเขียวเนาะตัวประมาณ80 ถึง 100นะผม ถ้ามีมงกุฎอาจจะแพงกว่านั้นเนาะประมาณ200ได้เลยเนาะ ก็คือตัวปลาไหนที่มีมงกุฎเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่า ปลาให้เรานะครับผม นั่นเองเนาะ จะคูณราคาให้เราเนาะ แล้วก็นี่นะผมก็ถ้าเมื่อกี้ผมได้ปลาเล็กใช่ไหมผมจะดึงขึ้นเลยนะอันนี้ก็เป็น ทริคอีกอย่างหนึ่งนะในการตกนะครับผม เพราะว่าเบ็ดเราจะได้ไม่พังง่ายด้วยนะครับผมปลาตัวไหนที่เราไม่ต้องการเนี่ยเราก็เอาออกเนาะ ส่วนใหญ่ปลาตัวเล็กๆมันก็จะได้แบบสีขาวสีเขียวอะไรแบบนั้นนะผม คือมันไม่คุ้มเนาะถ้าจะใช้เบ็ด30เพชรนี่นะครับผมเพราะว่ามันซ่อมต้อง1,000อย่างที่บอกไป นี่นะผม โอเค ก็จะตามนี้เนาะ ก็เนี่ยปลาสังเกตปลาตัวเล็กผมจะไม่เอาเลยเนาะ ผมจะเอาระดับไซส์ L กับไซส์ XL เนาะเงาปลานะครับผม มันจะมีทริคดูอยู่เนาะส่วนไซส์ XL เนี่ยคือ มันจะค่อนข้าง ยากเนาะอันนี้เป็นไซส์ L เนาะอันนี้ผมตกบ่อยผมก็เลยจำได้ละ ไซส์ L ก็จะได้พวกปลาสีฟ้าสีเขียวหรือปลาสีเขียวที่มีมงกุฎ หรือสีฟ้าที่มีมงกุฎนะครับผม หรือจะได้ประตูนั่นเองนี่ไงพูดถึงก็มาเลยนะครับผมก็ตามนี้เนาะ ก็อันนี้ก็สามารถเอาไปรีไซเคิลเป็นต้นอ่อนได้เนาะคะแนนต้นอ่อนผมก็ ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรเนาะก็ถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมเอามาแชร์กันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะผมการที่การตกอันนี้ก็เป็น ปลาไซส์ประตูอีกแล้วนะผม ผมจะเรียกว่าปลาประตูนะเพราะว่า มันตกทีไรก็ได้แต่ประตูนะผม ไม่ค่อยได้ปลาเลยนะ ก็ตัวนี้จะได้ประตูเนาะ โอกาสได้ประตูเยอะมากนะผมไม่ก็เบ็ดขาดนะมีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน พอปลาไซส์เนี้ยผมจะเอาเนาะ ส่วนถ้าไซส์เล็กกว่านี้เนี่ยผมจะไม่เอานะผมมันไม่คุ้มเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นนะผมว่าไซส์ L กับไซส์ XL มันต่างกันขนาดไหนนะผม ถ้าดูดีๆเห็นไหม รูปขวานะผมดูดีๆนะมันจะใหญ่กว่ารูปซ้ายอยู่นิดนึงนะนิดหน่อยนะผมจะให้ดูเลย มุมเดียวกันนะผมถ้าสังเกตจากมุมเดียวกันนะผมถ่ายมุมเดียวกันให้ ท่านผู้ชมเปรียบเทียบกันง่ายๆเนาะ จะได้เข้าใจนะผมจะได้เห็นภาพเนาะ ก็จะตามนี้นะผม ฝั่งขวาเนี่ยจะมีโอกาสได้ปลาระดับสีม่วงนะครับผมเยอะกว่านะครับผม ก็ จะเห็นได้ว่ามันจะต่างกันตรงท้องเนาะ ท้องมันจะค่อนข้างใหญ่กว่านะครับผมโอเค ก็จะเห็นได้ว่ามีคนใช้เบ็ดไม้เนาะใช้เบ็ดไม้กันเยอะเห็นไหม เพราะว่าเนี่ยอย่างคนขวาผมเนี่ย นะครับผม ก็ใช้เบ็ดไม้เนาะเพราะว่าเขามาฟาร์มเงินกันไง หาเงินกันเนาะ ก็ทริคเล็กๆน้อยๆก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับผมนะ ก็ถ้าใครอยาก ลองตกปลาแบบว่า อุ้ยอันนี้ผมไม่น่าวัดเลย เดี๋ยวมันเสียค่าความทนทานของเบ็ดเดี๋ยวเบ็ดพังเร็วนะผม ก็แนะนำให้ไปตกตรงเรือก็ได้เนาะถ้าใครอยากได้ปลาใหญ่นะผมก็ลองดูนะ ตกพวกนู่นอะเรือนู้นเรือนู้นเรือนู้นนะครับผมเรือกลางทะเลเนาะ ลองดูนะผมมันอาจจะได้ปลาตัวใหญ่หรือปลาที่ดีกว่านะครับผมตามนี้ แล้วก็ในแคมป์ก็จะมีที่ตกปลาเนาะ เปิดแผนที่มาดูนะผม แคมป์จะอยู่โซนบน อ๋อโซนไหน อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนี่นะผมแคมป์ ตรงนี้เลยก็จะมีที่ตกปลาอีกที่หนึ่งเนาะ สามารถไปตกปลากันได้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมถ้าอยากให้ผมสอนอะไรเกี่ยวกับเกมนี้หรือว่าอยากให้ cast เกมอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะผมก็ผมก็จะ cast เกมที่ผมอยากเล่นเนาะ ถ้าเกมไหนผมอยากเล่นผมก็ จะ cast เนาะเกมไหนที่ผมติดจริงๆนะผมก็จะ cast เนาะนะครับผมก็ตามนี้นะผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคน